สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้อยากจะมาพูดเปรียบเทียบให้เห็นนะครับระหว่างตัว Altcoin นะกับวิกฤตนะครับที่เกิดขึ้นนะครับกับกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีนะครับหรือว่าตัว NASDAQ นะของสหรัฐอเมริกานะครับที่เกิดขึ้นในช่วงวิกฤต .com bubble นะหรือว่าฟองสบู่ .com นะครับในช่วงปี 2000 นะครับว่ามีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงนะกับตัว Altcoin นะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ตัว Altcoin นั้นเนี่ยถ้าไม่นับตัว Ethereum นะครับไม่นับตัว Bitcoin นะแล้วก็ตัว Ethereum นั้นเนี่ยก็คือจะเป็น Market Cap นะที่เป็น Total 3 นะก็คือจอฝั่ง ขวามือตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูนะครับตัว Altcoin ที่มีสัดส่วนการครองตลาดเยอะที่สุดนะที่ไม่นับตัว Ethereum แล้วก็ตัว Stablecoin เนี่ยอันดับหนึ่งนั้นเนี่ยก็จะเป็น BNB นะครับตามมาด้วย XRP นะแล้วก็มี Dogecoin นะมี Cardano Solana นะครับ Toncoin นะมีตัว Tron นะครับ และตัว Polkadot และก็ Polygon นะนี่ก็จะเป็นประมาณสัก 10 อันดับต้นๆนะครับของตัว Altcoin นะที่มี Market Cap นะครับอยู่ในอันดับต้นๆนะของ Market Cap ของตลาดคริปโตทั้งหมดนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยมีความเหมือนนะหรือว่าแตกต่างกันยังไงนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงปี 2000 นะสิ่งที่เกิดขึ้นกับหุ้นกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีนะครับซึ่งถ้าเกิดเราลองเปรียบเทียบกราฟกันดูนั้นเนี่ยแล้วก็เทียบกับเส้นสีขาวนะก็คือเส้น 50 weekly moving average นั้นเนี่ยก็จะดูเหมือนว่ามันมีความ เหมือนกันอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะไม่เหมือน 100% เลยนะโดยในปี 2000 นะก่อนปี 2000 นั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่ากลุ่มหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยเรียกว่าวิ่งขึ้นมาโดยตลอดนะครับตลอดระยะเวลาช่วง 1990 นะจนช่วง ถึงช่วงประมาณปี 2000 นะประมาณ 10 กว่าปีนะที่เรียกว่าวิ่งขึ้นมาตลอดเลยนะครับจน เกิดวิกฤตนะครับ .com bubble นะครับซึ่งจริงๆแล้ว หุ้นวิ่งขึ้นนะแต่ว่าตัวโปรเจกต์หรือว่าตัวบริษัทเอง เป็น Ghost Zombie Company นะครับไม่ได้ทำกำไรจริงๆนะดังนั้นก็เกิดวิกฤตเกิดขึ้นนะครับ ก็ย่อต่ำลงมานะซึ่งถ้าเกิดเราลองเทียบนะกับตัว Altcoin นะครับจะสังเกตเห็นว่า Altcoin เองนั้นเนี่ยเรียกว่าจริงๆ Altcoin นะครับหลายโปรเจกต์ผมเชื่อว่าน่าจะไปไม่รอดนะ อาจจะมีนะครับแค่บางตัวนะครับที่จะไปรอดในระยะยาวนะครับดังนั้นถ้าเกิดเทียบกราฟตรงนี้นั้นเนี่ย สังเกตเห็นนะว่าตัว Altcoin เนี่ยก็เรียกว่าวิ่งขึ้นมานะตั้งแต่ปี 2020 นะครับยาวมาจนถึงช่วงประมาณปี 2021 นะครับแล้วก็เราจะเห็นนะว่าตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปี 2021 เป็นต้นมานั้นเนี่ยตัว Altcoin ก็ย่อต่ำลงมานะครับ จนมาถึงย่อต่ำลงมานะครับจนถึงช่วงประมาณกลางปี 2022 นะช่วงนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าจุดนี้นะของตัว altcoin เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะเพราะว่ามันวิ่งกลับขึ้นไปนะครับ อยู่ในจุดนี้นะแล้วก็หลังจากนั้นก็วิ่งกลับขึ้นไปนะซึ่งก็คล้ายๆนะกับตัว NASDAQ นะครับที่เกิดขึ้นนะในช่วงประมาณปี 2001 นะครับที่หลายๆคนตอนนั้นผมเชื่อว่าก็คงคิดว่า NASDAQ อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะย่อต่ำลงมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปนะแต่สุดท้ายแล้วนั้นเนี่ยNASDAQ เองนะในช่วงวิกฤตตอนนั้นเนี่ย ก็ย่อต่ำลงมาอีกครั้งที่2นะครับอยู่ในจุดต่ำสุดนะที่ประมาณช่วง ตรงนี้นะครับซึ่งก็เป็นช่วงโลเดิมนะครับที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 1998 นะครับ ก็คือช่วงนี้นะ หลายคนพอถึงจุดตรงนี้นะก็คงคิดว่านี่คือจุดต่ำสุดนะของตัว NASDAQ แล้วนะครับซึ่งถ้าเทียบเคียงนะกับตัว Altcoin เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันอยู่เหมือนกันนะครับก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะกับตัว Altcoin ในช่วงปลายปีนะ 2022 นะย่อต่ำลงมาถึงจุดตรงนี้นะครับที่แนวรับตรงนี้นะแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปนะครับซึ่งหลายคนตอนนั้นผมเชื่อว่าก็คงคิดนะว่านี่ก็คงเป็นจุดต่ำสุดนะของตัว Altcoin แล้วนะแต่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพออยู่ในจุดนี้ก็วิ่งขึ้นไปนะครับตัว NASDAQ เองก็วิ่งขึ้นไปเหมือนกันนะแล้วก็วิ่งขึ้นไปชนนะครับที่เส้น 50 weekly moving average ตรงนี้นะครับ คล้ายๆกับ Altcoin เหมือนกันนะ Altcoin ก็วิ่งขึ้นไปชนนะที่เส้น 50 weekly moving average นะครับ จริงๆกลับไปปิดราคานะครับ กลับไปปิดเหนือเส้น 50 weekly moving average ด้วยซ้ำนะครับแต่สุดท้ายแล้วนั้นเนี่ย ก็ย่อต่ำลงมานะครับ ถึงประมาณช่วงจุดนี้นะ แล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปชนอีกรอบหนึ่งคล้ายๆกับ NASDAQ เหมือนกันนะครับ ที่ย่อต่ำลงมาถึงประมาณจุดช่วงตรงนี้นะแล้วก็วิ่งขึ้นไปชนนะครับที่เส้น 50 weekly moving average ในครั้งที่ 2 ตัว NASDAQ นะครับตัว Altcoin ก็คล้ายๆกันนะ วิ่งขึ้นไปชนนะครั้งที่2นะสุดท้าย อันนั้นเนี่ยก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณแนวรับตรงนี้อยู่นะสำหรับตัว total tree นะครับตัวมูลค่าตลาดของตัว altcoin ทั้งหมดนะครับที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมูลค่าตลาดของพวกBNB นะครับ XRP ตัว Dogecoin นะแล้วก็ตัว Cardano นะครับ Solana Toncoin Tron นะจริงๆยังมีอีกหลายตัวนะครับแต่ว่าตัวที่ผมกล่าวมานั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวที่มี market cap อยู่อันดับต้นๆนะยังมีอีกเยอะนะครับตัว altcoin ปัจจุบันนั้นเนี่ยมีเหรียญ altcoin นะอยู่ในตลาดทั้งหมดนั้นเนี่ย ประมาณ1จุดตามข้อมูลนะของ Coin Market Cap เนี่ยเขียนว่า 1.8 ล้านเลยนะครับ 1.8 ล้านโปรเจกต์นะ 1.8 ล้านโทเค็นเลยนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะ ดังนั้นก็จะสังเกตเห็นนะว่า นี่ก็ยังไม่ใช่จุดต่ำสุดนะของตัว NASDAQ จุดต่ำสุดของ NASDAQ นั้นเนี่ย เกิดขึ้นนะในปีถัดมาด้วยซ้ำนะก็คือในช่วงนี้นะครับนี่คือจุดที่ต่ำที่สุดนะซึ่งถ้าวัด timing เนี่ยห่างนะจากจุดที่ อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดที่คิดว่าหลายคนคิดว่าอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนั้นเนี่ยจนมาถึงจุดต่ำสุดที่แท้จริงเนี่ยใช้เวลาเกือบประมาณ400วันนะครับ ก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปแตะที่เส้น 50 weekly moving average ย่อต่ำมาแล้วสามารถที่จะทะลุกลับขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็ มีไม่กี่บริษัทนะที่รอด ไปได้นะครับหลังจาก วิกฤตนะช่วง .com bubble ในปี 2000 นะครับผมคิดว่าสิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นนะกับตัว altcoin ก็เป็นได้นะครับ นี่คือจุดที่ต่ำที่สุดนะในช่วงต้นปีนะในช่วงต้นปี 2023 นะดังนั้นถ้าใช้ timing เดียวกันนี้นั่นเนี่ยวัดอีกประมาณสัก 400 วันนะครับ ประมาณสัก 400 วันอาจจะเห็นนะว่า altcoin นั้นเนี่ยถ้าทำซ้ำเหมือนกับตัว NASDAQ อาจจะได้เห็นว่า altcoin อาจจะอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนั่นเองก็คือช่วง ต้นปีนะครับหรือว่า quarter ที่ 1 ปี 2024 ก็เป็นไปได้นะแล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็คงจะ ไม่ใช่ทุก altcoin ที่จะรอดไปได้นะผมคิดว่าแล้วก็คงจะไม่ใช่ ทุก altcoin จะสามารถที่จะกลับไปทำ all time high เดิมนะที่ตัวเองเคยทำไว้ ในช่วงประมาณปลายปี 2021 ได้นะครับก็คงจะเป็นโปรเจกต์ ที่มี adoption นะหรือว่ามีการใช้งานจริงนะครับมีพื้นฐานที่ดีเท่านั้นนะถึงจะสามารถที่จะ รอดกลับไปได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับทางด้าน macro economic ด้วยนะเพราะว่า altcoin เองนั้นเนี่ยก็เรียกว่า วิ่งขึ้นลงตามสภาพคล่องนะครับยิ่งถ้าเฟดนะยัง มีการคงดอกเบี้ยสูงไว้นะครับแล้วก็ทำ QT ด้วยนั้นเนี่ยก็ อย่ามีโอกาสที่ยากนะสำหรับตัว altcoin ที่จะ สามารถที่จะวิ่งกลับขึ้นไปได้นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนดูนะครับระหว่างวิกฤตนะที่เกิดขึ้นนะกับหุ้นเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงปี 2000 นะครับกับตัว altcoin นะครับใน cycle นี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ